หน่อยเดี๋ยวใกล้เข้าสู่เทศกาลลอยกระทงกันแล้วหรือว่าประเพณียี่เป็งนะคะ
อ๋อใช่ ครับ
ไปดูกลุ่มแม่บ้านที่จังหวัดเชียงใหม่กันดีกว่าเขาเตรียมพร้อมรับเทศกาลนี้อย่างไรกันค่ะ ไปกันที่นี่ผิดจังหวัดนะคุณผู้ชมพาไปพะเยาไม่ได้พาไปเชียงใหม่
ไปที่ไหนไปพะเยานะ
ขออภัย ไปพะเยาไป
ไปพะเยาเห
โอ
พะเยา
รอ
้ไปพะเยา
ค่ะไปดูโคมค่ะโคมและตุงที่กลุ่มแม่บ้านชุมชนวัดป่าลานคำเนี่ยเขาเตรียมทำไว้มากมายหลากหลายรูปแบบนะจ๊ะ
จ้ะ
ทั้งสี่เหลี่ยมหกเหลี่ยมแปดเหลี่ยมก็มีหมดเลย
อืม
เตรียมเอาไว้เพื่อที่จะใช้ในงานยี่เป็งหรือเทศกาลลอยกระทงนี่แหละ
โอ้
โดยคุณชิยาธรพันวงศ์ประธานกลุ่มแม่บ้านนะคะบอกว่าทางกลุ่มเนี่ยได้รวมตัวกันทำโคมทำตุงแบบล้านนามานานถึง2 ปีแล้วแหละ
อ่าฮะ
ตัวโคมใช้โครงสร้างจากไม้ไผ่ขึ้นรูปขึ้นมาแล้วก็ใช้ผ้าหลากหลายสีสันนำมาตัดประกอบตกแต่งด้วยลายไทยอย่างลายกนกให้สวยงามแบบนี้
อืม
เป็นศิลปะของวัดป่าลานคำและศิลปะล้านนาทั้งนั้นเลยนะคะ ส่วนราคาขายนั้นย่อมเยาเป็นราคาที่เอื้อมถึง
ฮะ เหรอ
80 บาท
เฮ้ย
ไปจนถึงหลายร้อยอันนี้แล้วแต่ขนาด
80 อ๋
แล้วแต่ไซส์
นี่คือ
อ
ค่ะ
ใช่อย่างเงี้ยสวยงามมากเลยนะคะก็ขึ้นอยู่กับทั้งขนาดแล้วก็ความยากง่ายในการทำด้วย
อืม
บอกต่อกันเลยว่าถ้าใครสนใจอยากจะซื้อหาเก็บไว้เป็นที่ระลึกหรือว่าจะเอาไปใช้ในประเพณีลอยกระทงติดต่อไปที่ชุมชนวัดป่าลานคำได้นะเราให้หมายเลขโทรศัพท์เอาไว้2เบอร์จ้ะ
จ้ะ
0840457431 และ 0817649591 ถ่ายหน้าจอนี้ไว้ก็ได้
อือฮึ
นะแล้วก็บอกต่อกันไปประเพณีดีๆคู่กับงานศิลปะหัตถกรรมดีๆแบบนี้น่าอนุรักษ์น่าเก็บเอาไว้ดูเหมือนกันนะ
โอ้โหเผลอแป๊บเดียวนะจะลอยกระทงแล้ว
จ้ะ ใช่ปลายเดือนตุลาคมนี้แล้วเตรียมพร้อมกันให้ดี
เออ อ้าว